พี่ปิงมาทำอะไรครับเนี่ย
ก็วันนี้มาดูแลผิวพรรณนะฮะ สวัสดีคร
พี่ปิงสวัสดีค่ะ
ับ โอ้คุณหมอน่ารักมากเลยอ่ะ
ซีเรียสเรื่องอะไรที่แบบ
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าพอเราอายุมากขึ้นข้างนี้มันมันต่ำกว่า
อื
ถ้าดูจากแนวคิ้วนะฮะ
ม ค่ะ
ขยับขึ้นมานิดนึง แล้วก็ไอ้พวกความเชฟมันโอเคหรือยังตรงเนี้ยนะ
อ๋อ
แล้วก็พวกร่องรอยตามพวกเนี้ยครับ
ค่ะ
คือเวลาถ่ายรูปแล้วยิ้มใต้ตามันจะแบบว่า เหมือนมีไขมันเยอะ
อืม อืม
นะ วันนี้นะฮะก็มาปรึกษากับคุณหมอนะครับเกี่ยวกับเรื่องการที่อยากจะฟื้นฟูสภาพผิวของตัวเอง ซึ่งใช้งานมันมาหนักมากนะฮะแล้วปีนี้ก็ หกสิบสอง แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยต้องต้องดูแลหน่อย ต่อให้เราดูแลดีขนาดไหนก็ตามนะครับ มันก็จะมีช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งเราจะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจ กับผิวพรรณของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เรา มีความมั่นใจในการทำงานหรือในการพบปะสังสรรค์กับใครอะไรใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องมาปรึกษากับคุณหมอ ผมเลือกที่ Dmor Dmor Clinic นะครับ ก่อนที่จะมานี่ก็ศึกษาหาข้อมูลมาแล้วว่าเป็นเป็นคลินิกที่ดูแลผิวพรรณได้อย่างครบวงจร แล้วก็ ดูแลอย่างดีด้วยนะครับ ให้ให้คำปรึกษาที่ดีด้วยในการตัดสินใจในการที่จะทำอะไร
ครับผม
วันนี้ก็เลยมาบำรุงหน้าบำรุงหน้าไปก่อนนะฮะ เป็นการบำรุงแบบระยะยาวนะ ไม่ใช่มามาถึงก็มาผ่าตัดอะไรไม่ใช่นะครับ ก็ให้คำปรึกษาว่าควรจะมีการฟื้นฟูสภาพผิวของตัวเอง ให้กลับมาสมบูรณ์ก่อน ก่อนที่จะมีขั้นตอนหรือว่ากระบวนการในการทำอะไรต่อไปในอนาคต